สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวกับงานเสื้อทีมนะคะ เป็นเสื้อฟุตบอลนั่นเองค่ะ เป็นงานเสื้อฟุตบอลพิมพ์ลายนะคะ ที่ลูกค้าสามารถออกแบบลายได้นะคะสำหรับวันนี้มาจากทีมงานของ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 บัสบัสไวเซอร์นะคะอ่าน่าจะใช่นะคะ เมื่อกี้เห็นแอดมินกระซิบมานะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ มาจากน่าจะมาจากคลองใหญ่ใช่ไหมคะ เป็นชื่อทีมด้วย ก็ขอบคุณมากๆนะคะ งานเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วสวยมากเลยนะคะ จะมีสองโทนนะคะ โทนแรกนะคะจะเป็นของผู้เล่นค่ะ ผู้เล่นก็จะเป็นโทนสีฟ้าน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะมีลาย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 พิ้วๆอยู่ที่ตัวเสื้อด้วยเหมือนเป็น ไม่เชิงลายหินอ่อนลายสีลายอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้งานเสื้อดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นของผู้รักษาประตูเบอร์หนึ่งนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นผู้รักษาประตูเบอร์หนึ่งก็จะเป็นโทนสีเหลืองค่ะ สีเหลืองนี่ก็เด่นมากเลยเด่นแบบ เด่นแบบสีสดมาก แต่ว่าเหลืองเขาไม่ใช่แบบว่าเหลืองแบบเหลืองอย่างเดียวก็คือมีเหลืองแล้วก็มีมิติของงานเสื้อที่เป็นลายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานใกล้ๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะทั้งด้านหน้าด้านหลังทั้งตัวเนี่ยก็เป็นงานกราฟิกที่เป็นลายของทางร้านที่เราออกแบบไว้อยู่แล้ว แล้วก็ลูกค้าก็สามารถจัดวางตำแหน่งโลโก้สปอนเซอร์ข้อความนะคะ ใส่เข้าไปเพิ่มเติมได้ก็จะทำให้งานครบสมบูรณ์แบบแล้วก็สวยมากขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับใครที่อยากได้งานเสื้อฟุตบอลสวยๆนะคะ ก็ลองดูเป็นไอเดียได้นะคะ เดี๋ยวลองไปดูใกล้ๆกันค่ะ งานวันนี้นะคะจะเป็นงานเสื้อคอกลมนะคะ คอกลมก็จะเป็นโทนสีน้ำเงินเลยค่ะ แต่ว่าน้ำเงินเขาจะไม่ใช่แบบว่าน้ำเงินแป๊ดมากนะคะ จะเป็นน้ำเงินออกอมฟ้านิดนึงนะคะ แล้วก็โลโก้ด้านหน้านะคะ ก็จะใส่เป็นธงชาติไทยค่ะ ก็คือตรงนี้นั่นเองนะคะ ภาพนี้เลย เป็นธงชาติไทยนะคะ แล้วก็จะมี Johnnie Walker นะคะ อยู่ฝั่งหนึ่งค่ะ แล้วก็จะมีสปอนเซอร์ใหญ่ๆเลยค่ะ มีสปอนเซอร์ใหญ่ๆอยู่ตรงกลางหน้าอก อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ของลูกค้าเองนะคะ นี่ค่ะ คืองานแบบที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ส่วนงานด้านหลังนะคะ ก็จะเลือกเป็นฟอนต์สีแดงนะคะ เพื่อที่จะให้โดดเด่นมากๆนะคะ ให้เด่นไปเลยค่ะ เขียนข้างหลังว่าคลองใหญ่นะคะ สิบสอง เบอร์ สิบสอง ก็เป็นเบอร์นักเตะที่ลูกค้าสามารถใส่ได้นะคะ แล้วก็ด้านล่างเขาก็จะมีสปอนเซอร์ใหญ่ๆเขียนว่า Canon Printer and Scanner นะคะ อย่างตัวสีฟ้าเนี่ยนะคะ ก็เป็นเบอร์ สิบสอง ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นตัวสีเหลืองนะคะ ตัวสีเหลืองนี่ ตัวสีเหลืองก็จะเป็นเบอร์หนึ่งค่ะ แต่ถ้าสังเกตดีๆว่า เอ๊ะ ทำไมเบอร์หนึ่งดูใหญ่ๆจังเลย พอใส่หุ่นแล้วทำไมมันยาวๆใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าเบอร์หนึ่งตัวนี้นะคะ เป็นไซส์ สาม เอ็กซ์ แอล ค่ะ ดูดีๆตรงคอเสื้อตรงนี้นะคะ จะเขียนเลยว่า สาม เอ็กซ์ แอล เพราะฉะนั้นนะคะ ไซส์ที่ลูกค้าสั่งนะคะ สามารถสั่งตามที่ชอบได้เลย เช่น ชอบไซส์ ไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่ หรือว่าไซส์เบอร์อะไรนะคะ รอบอกวัดมาเป็นรอบอกได้เลยค่ะ ว่าชอบไซส์ไหนนะคะ ทางร้านเราก็จะผลิตให้ตัวต่อตัวเลย ตัวต่อตัวหมายความว่า เอ่อ อย่างเบอร์ เบอร์หนึ่งผู้รักษาประตูตรงนี้ใช่ไหมคะ เบอร์หนึ่งเนี่ยเขาเป็นไซส์ สาม เอ็กซ์ แอล เราก็จะพิมพ์ เฉพาะเบอร์หนึ่งเนี่ยเป็นไซส์ สาม เอ็กซ์ แอล แต่ถ้าเป็นตัวอื่นตัวอื่นอย่างเช่นเป็นตัวอ่ะตัวเบอร์สิบสองก็ได้ ตัวเบอร์สิบสองอันเนี้ยเขาเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล เขาก็จะใส่เบอร์สิบสอง นั่นหมายความว่าหนึ่งไซส์หนึ่งเบอร์เนี่ยก็คือเป็นการผลิตงานนะคะหนึ่งตัวเลย เพราะฉะนั้นแต่ละงานนะคะก็จะละเอียดมากๆ แต่ละตัวก็อยู่ที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ จะใส่เป็นชื่อทีมหรือใส่เป็นเบอร์ ใส่เป็นชื่อนักเตะก็สามารถสั่งสั่งได้นะคะ ชอบแบบไหนก็สั่งได้นะคะ ก็มาคุยกันได้ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทั้งงานด้านหน้าและด้านหลังของตัวเสื้อนะคะ ทั้งสีเหลืองด้วยสีเหลืองก็หันหน้าแล้วก็หันหลังให้เรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณลูกค้ามากๆจริงๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปเตรียมจัดส่งก่อนนะคะ เพราะว่าลูกค้าก็อยากได้งานแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ